มันจะเป็น
แม่
เฮ้ย หมา
อร่อยไหม
หมา
อร่อยไหม
เรือ
ชอบไหม เอาอีกไหม เอาอีกเหรอมีตังค์ป่ะ
ตัง
ตังค์ที่แม่ไม่มีนี่นิวมีป่ะ
อี
มีเหรอมีเท่าไหร่
หนา
มีตังค์ป่ะ
กัง
มีเท่าไหร่ กินได้ไหม
อื
หิวไหม
อ่ำ
อ้ำป้อนนะป้อน
ยัง
ฮะ หิวไหม
อื
แม่กินด้วยได้ไหม ป้อนแม่ฮะ อ้าวอ้าวอ้าวรีบยัดเลย
A
ฮะ
B C A
A
N
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
D
H
F
I I J J K L M N O P Q Q จุ๊บก่อน อืม ตาย
O
เอาอีกไหมน่ะ
E
หมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะแบะ แบะมีตังค์ไหม ขอตังค์หน่อย นี่นิวบ๊ายบายเร็ว
เพื่อนนั่นนะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ยิ้มหวานด้วย สวยไหม
ใหญ่
อืมสวยทำไงยิ้มหวาน อืม